สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเช็คระบบไดชาร์จครับว่าชาร์จไฟเข้าระบบปกติหรือเปล่า ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่หรือเปล่า ก่อนอื่นที่เราจะตรวจสอบนะครับ รถยนต์เรานี่ครับต้องอยู่ในโหมด off นะครับ ก็คือพวกกุญแจ พวกสวิตช์พวกไฟนี่ครับ off ทุกอย่างหมดนะครับ แล้วให้เรามาทำการวัดไฟที่แบตนะครับ โดยที่รถจะยังไม่สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นมิเตอร์นะครับ ก็ตั้งย่านนะครับ ไปที่โวลต์ DC นะครับ อันนี้เป็นไฟกระแสตรงนะครับ เราต้องตั้งย่านไปที่โวลต์ DC ก็คือตัวนี้ครับ ก็จะใช้เป็นโวลต์นะครับ ในการวัดนี่ครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราวัดไฟนะครับ ที่ขั้วแบตนะครับ ทั้งสองตัวก่อนว่าได้กี่โวลต์ อันนี้ก็คือวัดตอนที่รถไม่ได้สตาร์ทนะครับ อยู่ในโหมด off อยู่ ผมก็จะวัดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับรถอยู่ในโหมด off ก็คือระบบทุกอย่างไม่ได้ทำงานนะครับ ทุกอย่าง off หมด ไม่มีเปิดสวิตช์ไม่มีเปิดอะไรทั้งสิ้น ก็คือผมวัดโวลต์ได้อยู่ที่ 12.74 หลังจากเราได้ค่านี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราทำการไปสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสตาร์ทรถนะครับ เพื่อมาวัดไฟจากไดชาร์จอีกทีครับว่าชาร์จเข้าหรือเปล่า ก็นี่นะครับ หลังจากผมสตาร์ทรถมาแล้วนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบว่าไฟจากไดชาร์จนี่ครับชาร์จเข้าแบตเราหรือเปล่า ก็นี่นะครับผมก็สตาร์ทรถมาแล้วนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบไฟจากไดชาร์จอีกทีนะครับ ก็วิธีนี้นะครับจะไม่มีการถอดระบบอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะเป็นวิธีที่ดีและปลอดภัยที่สุดนะครับ จะไม่มีการถอดขั้วแบตอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวมาวัดกันดูนะครับ ก็นี่ครับมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ตั้งย่านโวลต์ DC นะครับ เราก็วัดไปเลยครับ ตอนนี้นะครับโวลต์ก็เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 12.95 เดี๋ยวผมจะไปเหยียบรอบดูนะครับ เรายิ่งเหยียบรอบสูงไฟก็จะยิ่งชาร์จเยอะขึ้นนะครับ ก็วิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยและดีที่สุดนะครับ จะไม่มีการถอดขั้วแบตออกมาตรวจสอบหรืออะไรทั้งสิ้นครับ เพราะระบบรถบางคันนี่ครับระบบไฟสำคัญมากครับดังนั้นไม่ควรถอดขั้วแบตออกมาเช็ค ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ ก่อนสตาร์ทและหลังสตาร์ทแล้วก็เหยียบรอบดูครับว่าโวลต์นี่ครับโวลต์ก็คือแรงดันนะครับ ขึ้นตามเราหรือเปล่า ถ้าโวลต์เปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าระบบชาร์จเราเนี่ยครับจากไดชาร์จชาร์จไฟเข้าแบตชาร์จไฟเข้าระบบ อันนี้ก็ลองไปทำตามกันดูครับ สำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ